สวัสดีครับ มี ลูกค้าขอมานะครับ บอกว่า เลื่อยต้นไม้ ที่มีเนื้อแข็งๆให้ดูหน่อย นะครับ นี่คือต้นฝรั่งนะครับที่ตายแล้วนะครับ จริงๆแล้วต้นฝรั่งเนี่ย เนื้อแข็งนะครับ ใครบอกไม่แข็งครับ ก็จะเลื่อยด้วยนะฮะเลื่อยตัวนี้ครับ ขนาด เอ็กซ์ แอล นะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เลื่อยพับได้นะครับ นะครับ ดูครับ อันนี้ครับ เลื่อยเราก็ไม่ต้องดึงแรงนะครับ เพราะว่าเลื่อยมีความคมอยู่แล้ว มันสามารถเลื่อยไม้ที่เนื้อแข็งๆได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ พี่น้อง รอยเลื่อยก็สวยนะครับ ถ้าเราใช้มีดฟันเนี่ย บางทีเราไปตกแต่งต้นไม้เนี่ย มันอาจจะไม่สวย แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ไปเลื่อยตกแต่งต้นไม้ ของเรานะครับ มันก็จะสวยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ กดในตะกร้าเลยครับ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับผม แข็งครับ เลื่อยได้ สบายครับ ไม้แค่นี้ รับมือได้ครับ กดเลย